สวัสดีค่ะ ชื่อส้มนะคะ ปัจจุบันเป็นดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าค่ะ ปีนี้ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ย่างเข้า สามสิบ บอกเลยว่าจากคนที่มีผิวหน้าเต่งตึง อิ่มนุ่มฟูเด้ง ผิวยืดหยุ่นนะคะ บอกเลยว่ากลายเป็นคนที่มีปัญหาผิวแบบหนักมากรุมเร้ามากๆเลยค่ะ แล้วก็แก้ไขให้กลับไปผิวดีเหมือนเดิมเนี่ยได้ยากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาริ้วรอย ผิวหย่อนคล้อย ผิวไม่เต่งตึงนะคะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ส่งผลให้เราเนี่ยดูแก่ดูเป็นคนมีอายุค่ะ บอกเลยว่าขาดความมั่นใจมากๆเลย จนมาเจอกับตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้คือ Auswelllife Astaxanthin ค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้นำเข้าจากประเทศอเมริกาค่ะ ใน หนึ่ง เม็ดนะคะ ประกอบไปด้วยสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงสายพันธุ์ Haematococcus pluvialis เข้มข้นถึง หกสิบ มิลลิกรัม สามารถต้านอนุมูลอิสระได้แรงกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า ซี คิว เท็น แปดร้อย เท่า วิตามิน อี ห้าร้อยห้าสิบ เท่า อัลฟา เจ็ดสิบห้า เท่า เบต้าแคโรทีน สี่สิบ เท่า และสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สิบเจ็ด เท่าเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นราชินีแห่งสารต้านอนุมูลอิสระเลยค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีสารสกัดจากน้ำมันงาดำโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ เข้มข้นถึง สามสิบ มิลลิกรัม คือดีต่อผิวและร่างกายทั้งนั้นเลยค่ะ และทานง่ายมากนะคะ แค่วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดเท่านั้นบอกเลยว่าเห็นผลที่เกินคาดมากเลยค่ะ คือผิวเราละเอียดขึ้นมาก เรียบเนียนขึ้นมาก โดยเฉพาะริ้วรอยนะคะ ตื้นขึ้น ลดลงแบบเห็นได้ชัดเลย ผิวมีความชุ่มชื้น ที่สำคัญคือผิวแข็งแรงกว่าแต่ก่อนมากเลยค่ะ
Auswelllife Astaxanthin Complex ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าดูแลสุขภาพผิวพรรณเราได้ดีมากๆเลยนะคะ น้องคือจะช่วยชะลอวัยลดริ้วรอยทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมาอ่อนเยาว์อิ่มนุ่มฟูเด้งค่ะ สร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้ดีมากๆทานแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผิวคือเต่งตึงขึ้น อิ่มนุ่มฟูเด้งขึ้น แล้วก็ผิวกระชับยืดหยุ่นขึ้นมากๆเลย และที่ชอบมากๆเลยนะคะ คือน้องบำรุงดวงตาลดความอ่อนล้าจากการใช้สายตาแบบหนักๆได้ดีมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าปวดตาน้อยลงมากๆเลยตั้งแต่ทานตัวนี้นะคะ นอกจากการดูแลผิวพรรณที่ Auswelllife ให้แล้วนะคะ บอกเลยว่าเขายังดูแลเรื่องสุขภาพระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้แข็งแรง รวมถึงระบบไหลเวียนโลหิต ลดไขมันในเส้นเลือด ลดการอักเสบของกระดูกนะคะ แล้วก็ไขข้อต่างๆได้ดีมากๆเลยค่ะ
ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ผิวคือเด็กลงมาก ได้ทั้งผิวได้ทั้งสุขภาพเลย
มากริ้วรอยตื้นขึ้น ผิวเรียบเนียน ผิวอิ่มนุ่มฟูเด้งอิ่มน้ำมากๆเลย เวลาแต่งหน้านะคะ ก็แต่งหน้าติดค่ะ หน้าสดก็คือรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นมากๆ ใครนะคะที่ต้องการลดริ้วรอย ชะลอวัย หรือว่ามีความกังวลเรื่องสุขภาพผิว รวมถึงอยากหาตัวช่วยดีๆในการดูแลสุขภาพดีๆนะคะ บอกเลยว่า Auswelllife Astaxanthin Complex ตัวนี้ตอบโจทย์ครบจบในกระปุกเดียวเลยค่ะทานนะคะ บอกเลยว่ามีแต่ผลดีต่อสุขภาพผิวแล้วก็สุขภาพกายด้วยค่ะ ดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกคือดีที่สุดแล้วค่ะ Astaxanthin Complex ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์เป็นตัวช่วยที่ดีแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ส้มจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ
อายุไม่สำคัญเลยค่ะ ถ้าอยากให้หน้าเด็กลงอีก สิบ ปี ให้ Astaxanthin Complex ตัวนี้เป็นตัวช่วยเหมือนส้มนะคะ